อันนี้ต้นมะม่วง
ต้นมะม่วง เป็นต้นมะม่วงโบราณขนาดยักษ์อายุกว่า 200 ปี เส้นรอบวง 6 เมตร สูงประมาณ 20 เมตร ตามประวัติสันนิษฐานว่าโบราณสถานวัดศรีชุมสร้างในสมัยพ่อขุนรามคำแหง ก่อนจะถูกทิ้งร้างในสมัยอยุธยาตอนปลาย ปัจจุบันหลงเหลืออาคารสำคัญอยู่เพียงหนึ่งเดียวคืออาคารพระมณฑป และในบริเวณใกล้ๆกันนั้นยังคงมีต้นมะม่วงยักษ์ ต้นยักษ์ต้นนี้อยู่